ค่ะมีคนเอาคอมเมนต์ใต้คลิปของไอ้ไหลน่าจะเป็นคลิปเมื่อเช้าเนี่ยนะคะเอามาให้ดูก็เป็นของยายเจ็ดสิบเก้าเดี๋ยวที่ฉันอ่านให้ฟังค่ะอ่านแล้วก็รู้สึกขำนะคะยายเขาบอกว่ายานกล่าวหาว่าไอ้ไหลไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบไม่สามารถไปพบปะกับผู้คนได้แต่อย่าลืมไปว่าคนที่ออกไปไหนไม่ได้คือตัวยานนี่แหละที่อยู่กับบ้านไม่เคยเห็นภาพ ไปไหนมาไหนนั่นคือจิตริษยาของยานเพราะตัวเองไม่มีคนอื่น ยายเจ็ดสิบเก้าคะแล้วตัวยายเจ็ดสิบเก้ามีใครเคยเห็นภาพยายเจ็ดสิบเก้าไปทะลัดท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 ัดมีลูกหลานเอาอกเอาใจบ้างไหมคะการที่ไม่ได้เห็นภาพไม่ได้บอกว่าเขาไม่ไปไหนเขาอยู่แต่ตรงนั้นเขาไม่มีใครมันไม่ใช่นะคะ แต่ไอ้ไหลเนี่ยต่างกันทุกอริยาบถจะกินขี้ปี้นอนมันถ่ายคลิปให้ดูหมดแต่มันไม่เคยถ่ายคลิปที่ไปนู่นไปนี่ไปไหนงานบุญงานอะไรของคนในหมู่บ้านไอ้ไหลไม่เคยไป คุณเห็นไหม งานของยายอุ่นมันก็บอกว่าอุ้ยนี่มีคนมามากมายก่ายกองอย่างนู้นอย่างนี้ตัวมันมันก็ไม่ไป แม่มันก็ไม่ไป นี่มันคือบ่งบอกอะไรคะ งานบุญในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงงานอะไรเราไม่เคยเห็นไอ้ไหลเข้าไปร่วม ไปตักบาตรทำบุญเราก็ไม่เคยเคยเห็นหน้าไอ้ไหลไปบ้างเฉพาะตอนที่อยู่กับสาวิตรีไปนั่นไปนี่เคยเห็นอยู่ แต่พอออกจากสาวิตรีแล้วไอ้ไหลเคยได้ไปไหนไหมคะตอนอยู่กับไอ้พวยอีเถิก ปีสองหนึ่งเราเห็นไอ้ไหลไปไหนบ้างไหมคะทำแต่คลิปที่อยู่เถียงนาพี่สาวมากินข้าวแดกส้มตำกันมีอยู่แค่นั้นจริงๆคุณเคยเห็นมันไปไหนไหมคะ แทบจะไม่มีอะไรไปไหนก็คือไปขึ้นศาลไป หาตำรวจไปโรงพักไปเร่งหมายจับอียานและตัวคุณยายเจ็ดสิบเก้าเอง เวลาไปกินไปขี้ไปปี้ไปนอนตรงไหนยายยายเจ็ดสิบเก้าต้องเอาออกมาให้ในคนในสังคมรับรู้ด้วยเหรอคะ ทำไมเราต้องไปเอาภาพชีวิตดิฉันไม่ใช่คนที่ทำคอนเทนต์พูดถึงชีวิตของตัวเองดิฉันมาเพื่อที่จะวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่มันอยู่ในสื่อโซเชียลเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร อะไรยังไงดิฉันทำคอนเทนต์แบบนี้เพราะฉะนั้น ต่อให้ยายเจ็ดสิบเก้าจะพิมพ์จะเม้นจะอะไรยังไงเนี่ยนะคะ ทุกคนก็รู้ว่าตัวยายเจ็ดสิบเก้าเองเนี่ยออกมาโผล่หน้าให้คนเขารู้บ้างไหมว่าตัวเองเป็นใครตัวเองอยู่ไหนตัวเองอะไรยังไงยายเจ็ดสิบเก้าอย่าลืมสิ คุณอยู่กับไอ้ไหลมาตั้งแต่ไอ้ไหลด่าไอ้พวยตอนนี้คุณยังอยู่กับไอ้ไหลไอ้ไหลอวยไอ้พวยคุณก็พลอยอวยไปด้วยตัวคุณนั่นแหละ เป็นไม้หลักปักขี้เลนไอ้พวกหลงหำนะคะ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าคนเราถ้ามีพร้อมทุกอย่างไม่ไปดูถูกผู้อื่นโดยใส่ร้ายป้ายสีเขา ตรงไหนคะที่ดิฉันใส่ร้ายป้ายสีทุกคำเป็นคำพูดของไอ้ไหล ไอ้ไหลต่างหากที่ใส่ร้ายป้ายสีสาวิตรีบอกว่าสาวิตรีอยากดังแต่ไม่เปิดให้สื่อตามคนที่ออกจากสาวิตรีไปเพราะว่าไม่สามารถจะหาคอนเทนต์จากสาวิตรีได้เพราะสาวิตรีไม่เปิดตัว คนถ้าอยากดังเขาคงต้องเปิดตัวค่ะเขาไม่อยากเปิดตัวคือเขาไม่ได้อยากดัง ตรรกะยายเจ็ดสิบเก้านี่บิดเบี้ยวไม่คิดเลยว่าคนที่ผ่านมาเจ็ดสิบเก้าหนาวขนาดเนี้ย จะไม่มีตรรกะอะไรเพราะแบบนี้ ถึงได้ไม่เห็นลูกเห็นหลานเขาคงอายที่มีย่ามียายอย่างคุณนะนะตรรกะแบบหลงหำหลงเจียวหวานอย่างเดียวจริงๆค่ะ ที่ฉันจำได้ตอนที่เข้ามาทำ YouTube ใหม่ๆเนี่ย อีก้อยมันก็อยู่ ฝั่งทนายตั้มจริงไหมคะโกรธเกลียดไอ้พวยอีเถิกจิกเกลี้ยแต่ละทีเนี่ยโอ้โห ด่าทอสารพัดสารเพตอนนี้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ช่วยขายสินค้าให้ด้วย ถ้าอยากช่วยขายสินค้าไอ้พวยจริงๆเนี่ยนะ ก้อย แค่โฆษณาอย่างเงี้ยไม่มีคนซื้อหรอก ก้อยบอกให้ลูกชายก้อยน่ะ เอาสินค้าไอ้พวยเถิกเข้าเซเว่นให้ได้สิมันเคยลั่นวาจาไว้ไม่ใช่เหรอ ว่าจะเอาสินค้าไอ้พวยเข้าตลาดเข้าเซเว่นทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้มันเอาเข้าตลาดหุ้นเลยสิเก่งไม่ใช่เหรอ รู้เรื่องราวการขายออนไลน์ดีขายของตัวเองยังขายไม่ได้ทำไมไอ้ไหลไม่ขายของแล้วล่ะก้อยอุตส่าห์ลงทุนซื้อเครื่องซีลให้ ซื้อนู่นซื้อนี่ให้สารพัดไม่ขายของแล้วเหรอตะกร้าขายหมดแล้วหรือยัง ขายของให้ลูกชายตัวเองไม่ดีกว่าเหรอตัวเองจะไม่ต้องมาควักเงินจ่ายค่าหมูกระทะจ่ายค่าโรงแรมจ่ายค่าขึ้นโรงขึ้นศาลให้ลูกชาย แต่โฆษณาขายให้ลุงพลป้าแตนช่ำๆเลยโอ้ทำไมก้อยถึงกลับหน้ามือเป็นหลังตีนได้ขนาดนี้หรือสันดานก้อยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคะ สันดานเหี้ยอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมตอแหลอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม พอใหม่ชาละวันเอา ข้อความที่ได้รับจากบางคนเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าดิฉันร้องเรียนอย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้ไหลก็รับมุกทันทีเลยเดี๋ยวต้องต้องมาขึ้นศาลเอาให้มันจริงนะคะ หมายจับมึงก็มาเป็นเดือนแล้วกูก็รอรออยู่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเอาให้มันจริงทำให้จริงค่ะ เอาไอ้กระดาษแผ่นที่ใหม่ชาละวันเอามาเปิดเนี่ยเอาไปฟ้องร้องเอาไปแจ้งความเอาให้มันจริงค่ะ ฉันคิดว่า หน่วยงานรัฐบาล เปิดช่องให้มีการร้องเรียนออนไลน์ให้มีการร้องทุกข์ ถ้าคนไปร้องเรียน โดยที่เขาแจ้งให้ตรวจสอบ การร้องเรียนการแจ้งให้ตรวจสอบเป็นไปโดยสุจริตดิฉันไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความใครคุณเห็นข้อความแค่นั้นคุณเอามานั่งพูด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  คุณอ้างอย่างงู้นอย่างนี้แล้วตอนนี้บอกว่ายังไงเนี่ยโค ต้องโดนแน่ๆเพราะว่าโคอยู่ที่เมืองไทยเขาเรียกเป็นว่าโคกเดี๋ยวเดี๋ยวมาเที่ยวมุกดาหารเอาให้จริงค่ะ เอาให้จริงแล้วจะได้รู้ ว่าทำได้หรือไม่ได้ถ้าเราร้องเรียนแล้วเราโดนแจ้งความโดยที่ ต้นตอต้นสังกัดยังไม่ได้ไปตรวจสอบอะไรให้เป็นมั่นเป็นเหมาะ การร้องเรียน คุณไปติดต่อกับป่าไม้หกว่าคุณโดนร้องเรียนเรื่องอะไรไปดูของให้เต็มๆแล้วไปถามเขาว่าอย่างนี้คุณแจ้งความเอาผิดคุณร้องเรียนได้ไหมไปถามเขาดูค่ะ ไปถามเขาดูแต่อย่าเอามาแต่ทำคอนเทนต์วันนี้ไอ้ไหลทำประมาณสี่คลิปละเรื่องจะไปแจ้งความจะไปร้องเรียนจะฟ้องกลับอียงอียานทุกคนก็เฮอียานตายแน่อียานโดนแน่อียานอย่างงู้นอย่างนี้ พูดแล้วต้องทำนะคะ อย่าให้เหมือนหมายจับอย่าให้เหมือนอันนู้นอันนี้ ต้องทำนะ อยากรู้เหมือนกันว่าฉันร้องเรียนตามสิทธิ์เห็นความผิดปกติ ที่ตรงนั้นดิฉันมั่นใจว่ามันไม่ใช่ที่ที่คุณจะมีสิทธิ์เข้าไป ทำยางปลูกยาง แล้วคุณใช้คำว่าสวนยางของไอ้ไหลคุณแสดงความเป็นเจ้าของสวนตรงนั้น แต่ถ้าคุณไม่มีสิทธิ์นั่นคือคุณกำลังสวมสิทธิ์เขาหรือเปล่าดิฉันตั้งคำถามกับ กรมป่าไม้ว่าคนคนนี้เขาเข้าไปทำตรงนี้นี้เขามีสิทธิ์หรือไม่ ฉันไม่ได้ระบุไปว่าไอ้นี่สวมสิทธิ์แน่ๆแต่หัวข้อการร้องเรียนเขาก็ต้องถามหัวข้อการร้องเรียนก็คือว่ามีการสวมสิทธิ์มีการทำไม้หรือไม่ แต่ฉันอยากให้คุณไปฟ้องฉันค่ะ อยากให้คุณเอาหลักฐานจากใหม่ชาละวันใหม่ชาละวันมีอะไร เอาทั้งหมดนั่นแหละไปฟ้องศาลไปฟ้องฉัน ฟ้องตรงนะ อย่าไปแจ้งความไว้เดี๋ยวจะโดนลงบันทึกประจำวันเหมือนคราวก่อนแล้วก็จะมาโกรธโวยวายด่าเจ้าหน้าที่เขาจะไปฟ้องผู้ว่าราชการจังหวัดจะไปฟ้องตำรวจจะไปฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดสารพัดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรออกมา ไปถ่ายรูปกับพี่สาวหน้าศาลบอกเนื้อนี้ฟ้องตรงไปสองคดี ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ ผ่านมานี่สี่เดือนแล้วมั้ง ยังไม่มีอะไรเลย อยู่ไหนล่ะ เพราะฉะนั้น อย่าเอามาทำคอนเทนต์อย่างเดียวไม่งั้น เอฟ ซี พวกแม่แม่แก่ๆของคุณไอ้พวกกวนสวเจียวหวานเนี่ยนะคะ อาจจะเสียศรัทธาได้นะ เพราะฉะนั้นพูดแล้วต้องทำเพราะตอนนี้ทุกคนรออยู่ ทุกคนรออยู่ว่าใครจะเล่นงานอียานได้ทุกคนรออยู่ค่ะ ถ้าคุณสามารถเล่นงานอียานได้ ชื่อเสียงคุณก็จะดังเปรี้ยงปร้าง เอฟ ซี ก็จะมีมากมายคนก็จะไปโยนสติกเกอร์ให้เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ตรงนี้คุณต้องทำจริงๆนะคะ ดิฉันแนะนำให้ เดินหน้าไปให้สุดซอยค่ะ